จังหวัดชุมพรได้อนุมัติจัดสรรโครงการตามแผนปฏิบัติราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตทุเรียนชุมพรด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรม กิจกรรมถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตทุเรียนชุมพรด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ให้สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร โดยกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิตดำเนินการจัดอบรมในวันที่ 12 ธันวาคม 2567 ณ โรงแรมมรกตทวิน ชุมพร และวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วยเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ทุเรียนจังหวัดชุมพร พร้อมด้วยเกษตรกรทั่วไป เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและอำเภอ คณะวิทยากรและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้อง รวมจำนวน 306 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกษตรกรมีความรู้ความสามารถในการผลิตสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม ได้รับเกียรติจากท่านอภิชาติ สารบัน รองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร เป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมครั้งนี้ได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการสภาพอากาศและระบบการให้น้ำเพื่อการผลิตทุเรียนคุณภาพ การจัดการธาตุอาหารที่จำเป็น และเหมาะสมสำหรับพืชทุเรียน โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ลำแพนขวัญภูลจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง การสร้างแบรนด์สินค้าเพื่อเชื่อมโยงการตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยดร.ณภัส กำธรศิริวิมล จากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เทคนิคการผลิตทุเรียนออร์แกนิก และการรับรองเกษตรอินทรีย์ และให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน สารโลหะหนักตกค้าง ให้บริการอ่านค่าและแปลผล และให้คำแนะนำการแก้ปัญหา โดยรองศาสตราจารย์ดร.เกษมสร้อยทอง จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และคณะ โดยมีเกษตรกรนำตัวอย่างดินมารับบริการจำนวน 87 ตัวอย่าง และตัวอย่างน้ำ 80 ตัวอย่างการติดตั้งเครื่องตรวจสภาพอากาศ โดยใช้เซ็นเซอร์ดิจิทัลสำหรับความชื้นในดินและค่า pH โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.สรัน ดวงสุวรรณ จากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง การผลิตและการใช้สารชีวภัณฑ์สำหรับการผลิตทุเรียน โดยอาจารย์ประสาทพร ก่ออวยชัย จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ชุมพร ผลประเมินการจัดอบรม พบว่าอยู่ในระดับดีมากทุกประเด็น ผลการประเมินความรู้พบว่า ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นร้อยละ 99.05 และมีข้อเสนอแนะ ดังนี้ เป็นการจัดอบรมที่ดีมาก ต้องการให้มีการอบรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ต้องการให้มีการขยายการอบรมในทุกอำเภอ และให้มีการติดตามผล ต้องการอบรมองค์ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคนิคการผลิตทุเรียน การใช้เห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีในการควบคุมโรครากเน่าโคนเน่าในทุเรียน การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ต้องการให้มีการจัดทำเป็นหลักสูตรโรงเรียนทุเรียน สำหรับด้านระยะเวลา มีข้อเสนอแนะว่าระยะเวลาน้อยเกินไป ต้องการให้มีภาคบรรยาย 2 วัน และภาคปฏิบัติ 1 วัน นอกจากนี้มีข้อเสนอแนะว่าการเริ่มต้นความร่วมมือของหน่วยงานรัฐเป็นเรื่องที่ดีมาก ควรมีการต่อยอดและรักษาคุณภาพในความเป็นทุเรียนชุมพรให้มั่นคงยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณโอกาสดีในครั้งนี้
ผลงานดีเด่น กลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร การผลิตขยายผีเสื้อข้าวสาร ในการผลิตขยายแตนเบียนบาคอน หรือแมลงหางหนีบจะใช้ไข่หรือหนอนผีเสื้อเป็นอาหาร ซึ่งในธรรมชาติผีเสื้อข้าวสารเป็นศัตรูในโรงเรือนเก็บข้าวสาร กัดกินข้าวสารทำให้ข้าวสารเป็นกระจุก จะมีระยะการเจริญเติบโต 4 ระยะ ระยะไข่ ระยะตัวอ่อน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัย วัสดุอุปกรณ์จะใช้รำละเอียดนำมาคั่ว เพื่อฆ่าเชื้อหรือสิ่งเจือปนที่ไม่ต้องการ นำรำ1 กิโลใส่กล่องเลี้ยงหนอน ประมาณ 3/4 กล่อง จากนั้นโรยไข่ผีเสื้อข้าวสาร 0.1 กรัมต่อกล่องให้กระจายทั่วทั้งกล่องแล้วปิดฝา จากนั้นเลี้ยงไว้ 40-50 วันจะได้หนอนที่ได้ขนาดมาเลี้ยงศัตรูพืช ไข่ผีเสื้อ 0.1 กรัม จะได้จำนวนไข่ทั้งหมด 2,000 ฟอง รำละเอียด 1 กิโลจะใช้ผลิตไข่ผีเสื้อข้าวสารได้ 150 กรัม ตั้งไว้บนชั้นที่จัดเตรียมไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยในห้องที่มิดชิด การผลิตขยายแตนเบียนบาคอน แตนเบียนบาคอนเป็นศัตรูธรรมชาติที่สำคัญของหนอนหัวดำ โดยเข้าทำลายในระยะหนอนของหนอนหัวดำทำให้หนอนหัวดำตาย ซึ่งสามารถควบคุมหนอนหัวดำได้อย่างมีประสิทธิภาพ แตนเบียนบาคอน วงจรชีวิตมีการเจริญเติบโต 4 ระยะคือ ระยะไข่ ระยะหนอน ระยะดักแด้ ระยะตัวเต็มวัย ซึ่งเพศเมียของระยะตัวเต็มวัยจะไข่ได้จำนวน 200 ฟองต่อ 1 ตัว วิธีการเพาะเลี้ยงจะเลือกนำหนอนผีเสื้อข้าวสารวัย 3-4 หรืออายุประมาณ 45 วันจำนวน 20 ตัวต่อแตนเบียน 3 คู่ จากนั้นเลี้ยงไว้ในกล่องพลาสติกที่เจาะรู ระยะเวลา 10-12 วันก็สามารถปล่อยได้ แตนเบียนบาคอน 200 ตัวต่อพื้นที่ 1 ไร่ ทำซ้ำทุกๆ 7 วัน ทางกลุ่มอารักขาพืชสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ลงพื้นที่ ตำบลท่ายาง อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อปล่อยแตนเบียนบาคอนในพื้นที่ระบาดอย่างเร่งด่วน ขอบคุณครับ
กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร ดำเนินการจัดอบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็น Young Smart Farmer ตามโครงการพัฒนาทักษะและแนวคิดผู้ประกอบการธุรกิจเกษตร เวทีที่ 1 ระหว่างวันที่ 25 ธันวาคม ถึง 26 ธันวาคม 2567 ณ ศูนย์วิจัยพืชสวน อำเภอสวี โดยมีนายสุบรรณรักทอง เกษตรจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และนายสังคมชุมสุข หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรกล่าวรายงาน ซึ่งการดำเนินงานกิจกรรมดังกล่าว มุ่งเน้นกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสร้างเครือข่าย โดยให้เกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ และออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง และมีเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้จัดการเรียนรู้ เป้าหมายเพื่อพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้มีความสามารถด้านการเกษตร ทดแทนเกษตรกรผู้สูงอายุ และสร้างแรงจูงใจให้คนรุ่นใหม่ หันมาประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาด จนเป็นเกษตรกรมืออาชีพ เป็นผู้นำทางการเกษตรในท้องถิ่น และสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร และองค์กรเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง โดยมีหลักสูตรประกอบด้วย 1. การปรับแนวคิดและสร้างแรงจูงใจในการประกอบอาชีพทางการเกษตร 2. การประเมินคุณสมบัติ Young Smart Farmer ก่อนการเรียนรู้ 3. การจัดทำแผนที่กิจกรรมเพื่อเชื่อมโยงเครือข่าย และแผนการผลิตรายบุคคล IFPP 4. การควบคุมจัดการโรคและแมลงศัตรูพืช การจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน และการจัดการดินปุ๋ยสำหรับเกษตรกรรุ่นใหม่ 5. ทักษะและแนวคิดการเป็นผู้ประกอบการธุรกิจเกษตรสำหรับเครือข่าย Young Smart Farmer เป็นต้น
สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร จัดกิจกรรมการแข่งขันทางการเกษตร งานเทิดพระเกียรติพลเรือเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และงานกาชาดจังหวัดชุมพร ประจำปี 2567 ดังนี้ วันที่ 19 ธันวาคม 2567 จัดกิจกรรมการประกวดผลผลิตทางการเกษตร 4 ชนิด ผลการประกวดมีดังนี้ 1. ปาล์มน้ำมัน รางวัลชนะเลิศ นายสิทธิรักษ์ คล้ายอักษร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นายภูมิพัฒน์ ศรีพีรการ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางเรวดี ลาลา และรางวัลชมเชย นายแสวงคล้ายเรไร 2. สละ รางวัลชนะเลิศ นางสาวรจนาทองวิจิตร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางชินานาถจุ้ยแสงคง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสำรวย ยังสวัสดิ์ และรางวัลชมเชย นายสุกิจ ทินกุล 3. พืชผักในภาชนะประเภทกินใบ รางวัลชนะเลิศ นางสาวเพ็ญศรีทองสุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางสาวอรัญญาชาวดอน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสายรุ้งชินวงศ์ และรางวัลชมเชย นางปริยาหินเตี้ยน 4. พืชผักในภาชนะประเภทกินผล รางวัลชนะเลิศ นางสาวสายใจบุญแดง รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางสาวเพ็ญศรีทองสุข รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวอุไรวรรณไทยถาวร และรางวัลชมเชย นายเอกศักดิ์ดุลยพัฒน์ วันที่ 20 ธันวาคม 2567 จัดกิจกรรมการประกวดกล้วยเล็บมือนางชุมพรอบ และการแข่งขันประกอบอาหารด้วยวัตถุดิบจากกล้วยเล็บมือนางชุมพร ผลการประกวดแข่งขันมีดังนี้ การประกวดกล้วยเล็บมือนางชุมพรอบ รางวัลชนะเลิศ นางแววดาวจุลบุตร จากแบรนด์แสงตะวัน รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นางกอบกุลแย้มงาม จากแบรนด์กอบกุล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 นางสาวอลิน ชวนาถโชติกร จากอลินฟาร์ม รางวัลชมเชยจำนวน 2 รางวัลได้แก่ นายสุทธิพงศ์กฤษโยภาส จากกล้วยบ้านก้อง และนางสาวมนประภาทาก้อน จากบ้านหนองบัว สำหรับผลการแข่งขันประกอบอาหารคาวหวาน รางวัลชนะเลิศ ทีมมือนางชวนชิม รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ทีมแม่บ้านเกษตรกรบ้านทะเลซับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ทีมแม่บ้านเกษตรกรอำเภอหลังสวน รางวัลชมเชยจำนวน 3 ทีมได้แก่ ทีมตัวแม่ตัวมัม ทีมสวีไววาวุ่น และทีมกล้วยเล็บมือนางซ่อนรูป